สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำการแก้ปัญหาสำหรับ หนูนะครับ ที่มารบกวนบ้านเรานะครับ หรือรบกวน รถยนต์นะครับ เพราะว่าบางครั้งเราจอดไว้ไม่ได้ขับออกไปไหนนะครับ หนูก็จะทำการขึ้นมากัดสายไฟนะครับ หรือจะเป็นบริเวณบ้านหรือ บริเวณที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่หนูมารบกวนนะครับ ก็เป็นการ ไล่หนูแบบไม่บาปนะครับ คือไม่ให้ถึงตายนะครับ แต่ว่า ถ้าหนูเข้ามาแล้ว นะครับ ต่อไปเขาก็จะไม่มาอีกเลยนะครับ วิธีการก็คือ นี่เลยครับ พริกไทยเม็ดนะครับ ซื้อมา1ห่อนะครับ6 บาทนะครับ เราจะลงทุนแค่6 บาทนะครับ แต่ว่าไล่หนูได้นาน เป็นเดือนนะครับถุงหนึ่งนะครับ แต่ว่าพริกไทยนะครับ เราต้องใช้เป็นพริกไทยดำแบบนี้นะครับกลิ่นเขาจะฉุนแรงนะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็จะเอามาโขลกนะครับ ในครกนะครับ ถ้า บ้านเพื่อนๆบ้านไหนที่มีหนูเยอะๆหลายที่นะครับ เราก็สามารถ ซื้อมาหลายๆซองนะครับ ครับตำไปเลยนะครับ ตำแค่พอให้ เมล็ดพริกไทยเราแตกนะครับ เราไม่ต้องไปตำละเอียดมากนะครับ ครับทำการโขลกไปเลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะ ตำให้ ลักษณะนี้นะครับ ไม่ต้องไปละเอียดมากนะครับ จากนั้นเราก็จะตักใส่ถุง ก็เป็นวิธีการที่ง่ายมากนะครับ แต่ว่าได้ผล 100% นะครับ วิธีนี้นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งยากหา อุปกรณ์อะไรมาเยอะแยะนะครับ ใช้พริกไทยดำอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะเอาไปวางไว้บริเวณที่หนูมารบกวนนะครับ ครับแค่ตำนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าฉุนแล้วนะครับ แล้วหนูล่ะทำไมจะไม่ฉุนนะครับ เพราะว่าหนูเป็นสัตว์ที่ หากินนะครับ ใช้จมูกนะครับ ดมกลิ่นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะหาอาหารนะครับ พอเขา ดมมาถึงบริเวณที่ เราใช้พริกไทยนะครับ เขาก็จะฉุน แล้วก็จะ หนีไปเลยนะครับ แล้วก็จะไม่มาอีกเลยครับ เข็ดเลยนะครับ วิธีนี้นะครับ แล้วก็ หาหนังยางมารัดปากถุงแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเจาะรูนะครับ ครับเราก็ทำการเจาะรูครับ หาอะไรก็ได้นะครับ ที่แหลมๆนะครับ เจาะให้ทะลุไปสองฝั่งเลยนะครับ นี่นะครับ เราเจาะแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปวางไว้บริเวณที่หนูชุกชุมนะครับ นี่ครับ อย่างเช่นบริเวณที่เราเก็บของนะครับ หนูเขาก็ชอบมากเลยนะครับ วางไว้แบบนี้นะครับ หนูมาดมนะครับ เขาจะเข็ดนะครับ ขนาดเราได้กลิ่นยังฉุนแล้วก็ ฉุนขึ้นสมองเลยนะครับ นี่นะครับหรือจะวางไว้ ในรถนะครับ ที่เราไม่ค่อยได้ ขับบ่อยนะครับ วางไว้แบบนี้นะครับ หนูรับรองนะครับ ไม่มาเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ